มีสิวแล้วก็มีรอยสิวเราจะเริ่มรักษาอะไรก่อนดี ในคลิปนี้นะครับน้องโก้มาเฉลยคำตอบให้ฟังกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้กลับมาพร้อมกับเรื่องของปัญหาผิวปัญหาสิวกันอีกแล้วนะครับมีหลายคนสงสัยนะครับแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่คาใจใครหลายๆคนกันอยู่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาพูดถึงเรื่องของมีสิวแล้วก็มีรอยสิวนะครับเราจะเริ่มรักษาอะไรก่อนดีในคลิปนี้จะมาแชร์ให้ฟังครับสำหรับเรื่องของปัญหาสิวกับรอยสิวนะครับหลายคนยังสงสัยกันอยู่เยอะมากๆครับแต่น้องก็จะให้คุณผู้ชมเดากันดูเล่นๆครับว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมเองคุณผู้ชมจะเลือกรักษาอะไรก่อนดีระหว่างสิวกับรอยสิวครับถ้ายังคิดไม่ออกนะครับน้องก็จะให้คำใบ้ง่ายๆครับอะไรเกิดขึ้นก่อนกันครับอันนี้ไม่ยากเท่าคำตอบระหว่างไก่กับไข่อย่างแน่นอนระหว่างสิวกับรอยสิวนะครับอะไรเกิดขึ้นก่อนกัน เฉลยครับสิวเกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นรอยสิวถูกไหมครับสำหรับเรื่องของรอยสิวรอยดำรอยแผลสิวนะครับน้องก็จะอธิบายแบบนี้ง่ายๆครับคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของพวกเนี้ยนะครับมันจะเกิดขึ้นจากการที่เรานะครับเป็นสิวแล้วนะครับเวลาที่สิวมันมีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับมันจะส่งผลกระทบทำให้ผิวบริเวณนั้นนะครับเกิดการอักเสบแล้วก็กลายเป็นเจ้าตัวรอยสิวรอยดำรอยแดงต่างๆนะครับตามมาทีหลังนั่นเองครับถ้าเราสามารถป้องกันการอักเสบของเจ้าก้อนสิวได้เนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าเราป้องกันการเกิดรอยสิวรอยดำในอนาคตได้นะครับฉะนั้นการรีบรักษาสิวนะครับก็เท่ากับเป็นการป้องกันการเกิดรอยสิวได้นั่นเองนะครับถ้าพูดอย่างนี้ก็จะไม่งงกันแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งที่น้องโก้อยากจะแนะนำง่ายๆสำหรับใครนะครับที่กลัวการเกิดรอยสิวรอยดำรอยแผลสิวเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เป็นสิวแล้วคือคำแนะนำว่าอย่าบีบอย่ากดด้วยตัวเองนะครับแนะนำว่าถ้าตัวเองไม่มีความเชี่ยวชาญมากพอเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดอาการช้ำอาการอักเสบนะครับลุกลามกันไปมากขึ้นสุดท้ายอาจจะไม่ได้เป็นแค่รอยแผลสิวรอยดำรอยแดงก็ได้อาจจะเป็นถึงขั้นแบบพวกหลุมสิวที่รักษายากมากขึ้นนะครับฉะนั้นถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญก็แนะนำว่าให้ใช้เจลแต้มสิวนะครับหรือว่าอาจจะไปหาคุณหมอไปพบคุณหมอนะครับเพื่อกดออกอันนี้ก็จะดีกว่ามากๆครับทีนี้นะครับเรารู้แล้วนะครับว่าสิวกับรอยสิวเราควรที่จะเลือกรักษาสิวก่อนนะครับแล้วค่อยไปรักษารอยสิวที่หลังนะครับถ้าสิวอักเสบมันลดลงแล้วมันทุเลาเบาบางลงแล้วนะครับเราค่อยมารักษาไอ้พวกรอยสิวที่มันตามมาทีหลังก็จะดีกว่านะครับแต่จะบอกว่าในปัจจุบันนะครับมีสกินแคร์หลายๆตัวมากๆเลยทีเดียวนะครับที่สามารถรักษาสิวแล้วก็รักษารอยสิวควบคู่กันไปได้เลยนะครับอย่างเช่นสกินแคร์ที่น้องโก้จะมาแนะนำในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่ตัวแรกจากเจ้าตัวนี้ครับ Garnier ครับสำหรับตัวนี้นะครับมีอยู่ในมือนะครับนั่นคือ Garnier ซองนี้นั่นเองซองนี้พูดถึงกันอยู่บ่อยมากๆนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของสิวด้วยรอยสิวด้วยผิวหน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใสด้วยครับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่า Garnier นะครับ Bright Complete Anti Acne Booster Serum นั่นเองครับ ถามว่าทำไมน้องโก้ถึงแนะนำเจ้าซองนี้บ่อยครั้งมากๆเลยทีเดียวนะครับ จะบอกว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ครบวงจรมากๆเลยทีเดียวนะครับ ด้วยส่วนผสมต่างๆนะครับถึง 4% ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัววิตามินซีนะครับ มีไนอาซินาไมด์หรือว่าวิตามิน B3 นะครับ มี salicylic acid นะครับ หรือว่า BHA แล้วก็ยังมี AHA เรียกว่าสามารถช่วยลดวงจรในเรื่องของการเกิดสิวด้วยนะครับ ตั้งแต่ต้นตอเลย ลดสิวลดการอักเสบแล้วนะครับ ยังสามารถควบคุมในเรื่องของรอยสิวทำให้รอยสิวดูจางลง ผิวหน้าดูสว่างดูกระจ่างใสมากขึ้น ตัวนี้เป็นตัวแรกๆนะครับ ถ้าใครถามว่าอยากลดสิวด้วยลดรอยสิวด้วยนะครับทำอย่างไรใช้ตัวไหนดีตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกแรกที่น้องโก้อยากจะแนะนำมากๆครับถัดมานะครับสำหรับตัวเลือกที่ 2 ตัวนี้ก็เคยพูดถึงไปแล้วนะครับ ก็ยังดีงามมากๆนะครับ แล้วก็หลายคนชอบกันอยู่มากๆนะครับ นั่นคือ The Ingredients ซองนี้นั่นเองนะครับเขามีชื่อว่า The Ingredients Cica Blemish Soothing Gel นั่นเองครับตัวนี้เป็นตัวเลือกที่2นะครับ ถ้าใครมีสิวแล้วก็รอยสิวควบคู่กัน แล้วก็อยากรักษาไปพร้อมกันด้วยนะครับ ด้วยส่วนผสมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวใบบัวบกนะครับ ว่านหางจระเข้เองนะครับ ที่สามารถช่วยปลอบประโลมผิว ลดอาการอักเสบ ลดรอยสิว รอยดำ รอยแดง รอยแผลสิวได้อย่างดีมากๆแล้วนะครับ เขาก็ยังใส่เจ้าตัว BHA ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ลดอาการอักเสบ ลดอาการอุดตันของสิวได้อย่างดี เรียกว่าสามารถช่วยลดสิวแล้วก็ลดรอยสิวไปพร้อมกันได้อย่างดีมากๆ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเจลที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากครับ ใครที่สามารถเอาไปแช่เย็นได้ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ทาเป็นมาร์กหนาๆก็ชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็เย็นสบายผิวหน้าปลอบประโลมผิวหน้าได้ดีครับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับในเรื่องปัญหาคาใจข้อสงสัยใครหลายๆคนนะครับในเรื่องของทั้งสิวแล้วก็รอยสิวรักษาอะไรก่อนดีในคลิปนี้น้องกุ้มมาแชร์ให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงนะครับไอเทมที่สามารถรักษาสิวแล้วก็รอยสิวควบคู่กันไปได้ด้วยพร้อมกันเลยนะครับในคลิปนี้นะครับน้องก็ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ไปและสวัสดีครับ บ๊ายบาย